เย็นนี้มีตึงแมงเม่า ตึงแมงนูนนะครับ มาตอมไฟ มีตึงตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ อันนี้ตั๋วน้อย อันนี้ตั๋วใหญ่ครับ เมลูก แมงนูนออกอะ เฮ้ย
ตั๋วใหญ่แต่
ไป มันมีต้นมะขามตี้บ้านป้าปุ้ยอะ เดี๋ยวเฮาไปเซาะเก็บแมงนูนดีกว่า เฮาไปดูแมงนูนตี้ต้นมะขามบ้านป้าปุ้ยเนาะ ครับ ไป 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 เดี๋ยวเฮาไปลุยกันดีกว่า น่าจะมีเยอะอยู่นะ เนี่ย ออกเยอะเลยวันนี้ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผม Eddyธนุพงศ์ แล้วก็ลูกบ่าว อ้ายอิเมจครับ โอ้ อันนี้ฝนตกใหม่เนาะ แหม หลังสงกรานต์มา ฝนก็ตกนะครับ ฝนใหม่ก็มากับแมงนูนครับ นี่ ต้นมะขามนี่ เดี๋ยววันนี้จะมาสอยแมงนูนนะครับ
โอ้ พ่อ พ่อ
นี่ พ่อ บินเต็มเลยนะคุณผู้ชม โอ้โห เยอะแยะเลย
อุ๊ย นี่ นี่
นี่คุณผู้ชม นอกจากจะสอยเอาตี้ต้นมะขามนะครับ นี่ดู ดู ดู อันนี้ดัก เอาถังน้ำมาดักครับ ดู เยอะก็ครับคุณผู้ชม เพียบ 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 นี่มีตึงตั๋วน้อยตั๋วใหญ่
โอ้ โอ้ ก้อมือ ก้อมือ ปัดลง
นี่ครับ <laughs> เยอะก็ครับคุณผู้ชม
นี่
นี่เก็บไปเลย เก็บไปเลยลูก
ใส่ถุง
นี่เพียบเลย
ใส่ถุงเลย
ใส่ถุงเลย
ถุงหนา 8 นิ้ว
นี่ครับ ต้นมะขาม ต้นมะขามนะครับ บ้านญาติพี่น้องกันนะครับ มันก่ำลังโป่งใหม่เนาะ โอ้ นี่คุณผู้ชมดูครับ โอ้ บินลงมากันเต็มเลย มีตึงตั๋วน้อยตั๋วใหญ่ เดี๋ยวผมสอยมาแหมหน่อยดีกว่าครับ มันจะได้ลงมาตอมไฟตี้ตั้งไว้เนาะ
สายมาใส่เบ็ดเนาะ
ฮะ
พอทำสายมาโดนเลยเนาะ
ครับ นี่ผมเอาไม้ซ้าว
โอ๊ย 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 ใครมาสอน
สายต้นครับ ตู้ เยอะกว่าคุณผู้ชม ดูครับ โอ้โห แมงนูนทั้งนั้น โอ้ย โคตรแมงนูน ดู ดู ดูครับ โอ้ย โอ้ย เก็บแล้ว เก็บแล้ว โอ้ย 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 เยอะเกิน โอ้โห โอ้ วันนี้แมง ส่วนมากเป๋นแมงนูนตั๋วน้อยครับ โอ้ย เอาเก็บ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 โอ้โหโอ้ดูไอ้หมอมาอีกแล้วไป โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้เยอะกว่าครับคุณผู้ชมแมงนูนโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ให้มันตอบมาพ่อไปแล้ว
เก็บแล้วเก็บแล้ว
มันตอบ
โอ้ เดี๋ยวขอตัวเก็บแมงนูนกำนะครับคุณผู้ชมครับ
มันเยอะเกินนะพ่อ
โอ้โหนี่ครับโอ้โหถุงเบลเล่นนะเนี่ยดูนะคุณผู้ชม
โอ้ย เยอะเกิน
มาเดี๋ยว เราจะเอาไม้เศร้าสายต้นมะขามแหมรอบนะครับ เดี๋ยวย้ายฝั่งพ่องย้ายฝั่ง
ขอดูตัว
อ๋อ
อยากเห็นมันอะไร โอ้ย ฝั่งวุ้นน่าจะมีอยู่ อู้
ลองทางนี้บ้าง
โอ้ยเต็มเลย
โธ่ ยังมาตันอย่างนี้เนี่ย เอา
โอ้ยเต็มเลย โอ้ยพ่อ
เอาอีกแล้วโอ้ย
มันถึง ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว เยอะเกินไม่ใช่แล้ว
โอ้ย
โอ้ยเต็มเลย
เอาเก็บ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 เอาโคตร โอ้ยมาหาแมงนูน โอ้ยเก็บแล้วเก็บแล้วหมอไปมัวอะไรอย่างเงี้ย
มันคัน
อ๋อแหมรอบเนอะแหมรอบเนอะแหมรอบเนอะใส่อีกรอบเนอะ เอาละมาแหมแล้ว
เยอะเกินมันเยอะเกิน
เอาเก็บสิเก็บสิเก็บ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 
โอ้ยพ่อมันกลับมาเยอะเหมือนเดิมแล้วอะ
เอาเก็บใส่ถุงอะเก็บใส่ถุง
โอ้ย เต็มเลย
นี่ครับคุณผู้ชมนี่ แมงนูนทั้งนั้นครับ โอ้
วางไฟฉายก่อน เยอะเกิน
โห
ย่ำตายไปหลายตัวแล้วเนี่ยพ่อ
เสียดายมัน ตัวใหญ่มันมีแบบเยอะครับ ตัวน้อยคงออกก่อนเนาะ
พ่อดูมือล่ะ
นี่เต็ม
บุญ
เก็บใส่ถุงครับเก็บใส่ถุง
อุ้ยเยอะมาก มันตอมนะพ่อ
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โห แมงนูนล้วนๆ
ใส่ มาแล้ว
เอา
โอ้ยพ่อขอเก็บหน่อยต้อย
เอา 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 ลุยต่อ เอา เอา
เข้าปาก
ฮะ
เข้าปาก
ไหน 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 ดูผลงาน ดูผลงาน นี่ โอ้โห
ถุงนี้ใส่ได้เยอะมาก
ครับ ไป ลุย ลุย กลับบ้าน กลับบ้านกัน มาดูผลงานที่เราไปเอาแมงนูนกันตะกี้ครับ โอ้โห นี่ยังคันกันตึงเนื้อตึงตั๋วเนี่ย โอ้โห นี่คุณผู้ชม เยอะครับ เอา เท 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 มาเทดีกว่า เดี๋ยวใส่ถุงแล้วเดี๋ยวล้างน้ำยัดตู้เย็นดีกว่าครับ
อะไรนะ
เอา เทก็ได้ เทก็ได้ลูก คุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามันเยอะขนาดไหน
โอ้ อันนี้แค่ถุงเดียวนะ
โอ้โห โอ้โห กะละมังเบ้อเริ่ม
โอ้ย พ่อมันใส่หลัง
ไหน
เนี่ย
เออ มันมุดอยู่ในเนี่ย นี่ ควาดเหรอ ควาดเหรอ ควาด เอ้า นี่ โชว์ โชว์ โอ้
ตกลงไปเลย โอ้ย โอ้ย ไตมือ ไปด้วย เอ้า บินหนีไปแล้ว
ดูครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห แมงนูน โอ้ เสียดายเนาะ ส่วนมากมันเป็นตั๋วน้อยครับ
โคตรแมงนูน
อ่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ โอ้โห เดี๋ยวอาจจะคลิปหน้า เราอาจจะทำเมนูจากแมงนูนเนาะ อ๋อ บินออกไปละ <laughs> โอเคครับ นี่ครับ โอ้โห โคตรมหาแมงนูน <laughs> นี่ยังมีอีกเยอะนะครับ นี่เก็บมาแค่นี้บ่ได้เนาะ อ่ะ ลาไปก่อนครับคุณผู้ชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ครับ โอ้ นี่แมงนูนครับ